นี้ไม่แพ้เกเรครับติดตามชมอายุไม่เกิน15 ปีลายโมโต ไปกันแล้วไอ้22ไปอีกแล้วป๋าคนเมื่อกี้ฝากเงินเบิ้ลไว้ก่อนนู่นมันไปขี่แล้วโอ้โหมันบอกถูกใจป๋าป๋าให้500มันขี่ให้ดูสองรุ่นเลยไปกันแล้วครับเดี๋ยวไปดู รุ่นนี้ได้ให้อีก500อีกรัชนนท์วิเวกแล้วเด็กบ้านค่ายครับโอ้เอาแล้ว ถ้าน้องปื้มติดอีกเอาไปอีก1,000ไอ้ปื้มจันเขมมายังวะล่ะเดี๋ยวกูดูที่หนึ่งก่อนใครวะเนี่ยโอ้เอาแล้วใกล้จะโดดเนินแล้วเดี๋ยวให้กดหัวช็อตจากพี่สุวรรณ871ครับน้องไฟกดไปก่อนเลย871ครับ เอาแล้วไอ้22จะล่อเงินไป500เดี๋ยวดูไอ้22มันโดดเนินนะตัวเล็กแต่ยอมรับเลยครับใจมันใหญ่ครับใจมันใหญ่มันมากันแล้วมันกระโดดเนินมาแล้วไอ้22มาอีกแล้วโอ้ใจใหญ่จริงๆครับตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยในขณะที่ข้างหน้ารุ่นพี่เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่โตมโหฬาร เฮ้ยพวกนี้มึงเล่นท่าดีๆนะเว้ยจะผุดเข้าไปในรถกู้ภัยไม่ได้นะเว้ย เอาแล้วเจ้าปื้มแซงผ่านไทเกอร์ได้ไม่ได้ครับโอ้โหยังไม่ได้ครับไทเกอร์ได้อยู่ตัดนอกตัดในกันเข้าไป รุ่นต่อไปสู้ครับ VIP รถเข้า
พวกเข้า VIP เอารถเข้าเขตสตาร์ทด้วยนะครับ
ใครล้มลงไปเอ่ยเอายกรถให้น้องด้วย
ที่ สมัครไว้กับนักถือนะครับผู้บังคับ VIP
สลันพัฒน์ยุทธสุขประเสริฐครับหมายเลข88ใช่ไม่ใช่แต่ชุดสีอย่างนี้มันใช่โอ้โห สายแม่ไม้กูล้มไปเรียบร้อย เรียบร้อยเลยตอนนี้ไอ้22ขึ้นไปที่4แล้วโอ้แป๊บเดียวไปอยู่ที่4แล้วหลังจากที่สลันพัฒน์ล้มลงไป ที่หนึ่งเป็นเจ้าไฟครับตัวแทนกีฬาเยาวชนแห่งชาติของจังหวัดจันทบุรีรวมด้วยหมายเลข61ด้วยตัวแทนกีฬาเยาวชนแห่งชาติเช่นกันที่3เจ้าใหญ่จากบ้านค่ายที่4รัชนนท์ครับปีเว่แววที่5สีแกมครับที่694ไทเกอร์ที่7เจ้าปื้มครับแม่ปื้มมี2ปื้มปื้ม18กับปื้ม42
ผู้บังคับ VIP สมัครกับนักถือรถเข้าเขตสตาร์ทด้วย
โอ้แล้ว871นี่จะปิดเกมได้สวยหรือเปล่า รางวัลที่หนึ่งด้วยรวมไปถึงรางวัลโฮช็อตด้วย1 2ที่โอ้โห เลขแวว22เนี่ยมันสุดจริงๆที่สี่ที่5สี่แกมครับที่6ไทเกอร์ที่7เจ้าเพิ่มรักที่6ก็ยังมีเงินรางวัลจากไก่ย่างสุชาติตากอีก500เรียบร้อย ทีนี้ป๋าจะได้มอบเงินต้นให้เด็กๆได้ผูกตัวนะทีนี้ ไปดูหน้าตาเต็มๆว่าไอ้22เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห